สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวร้อนในประเทศกับพรเจ้าสำหรับท่านที่ชอบติดตามข่าวสารสถานการณ์บ้านเมือง โดยเฉพาะเรื่องราวในต่างประเทศ วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาอู้มาจากกัน ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วถ้ามีคำถามมาอย่างก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเจ้า วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์การเมืองและการทหาร จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ที่หลายคนอยากฮู้กัน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมของสงครามในยูเครนที่ตอนนี้บ่ได้สู้กันแค่รถถังกับปืนใหญ่เหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่มีรูปแบบใหม่ๆ ที่น่าสนใจแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าเจ้า เรื่องของโดรน ที่เปรียบเสมือนดวงตาบนท้องฟ้าเลย
ครับผม
ได้ยินมาว่าไผคุมฟ้าได้ก่อนคือผู้กำหนดชะตาสงคราม ตอนนี้บนฟ้ายูเครนมันเกิดอะหยังขึ้นเจ้า ทำไมโดรนลำน้อยๆ ราคาแค่หลักหมื่น ถึงมีความสำคัญขนาดนั้น
โอ้ คือต้องบอกว่าสนามรบยูเครนตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสนามรบโดรนที่ดุเดือดที่สุดในโลกไปแล้วครับ
โอ้โห ที่สุดในโลกเลยกะเจ้า
ใช่ครับ มีการใช้โดรนล่าเป้าหมายกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วความแตกต่างที่สำคัญก็คือ มันบ่ใช่เครื่องบินรบหรือรถถังแพงๆแล้วครับ แต่เป็นโดรน เอฟ พี วี หรือ First Person View ที่ราคาถูกมากๆ นี่แหละครับ ที่กำลังเปลี่ยนกฎของสงคราม
อ๋อ เจ้า
คือหลักการสำคัญมันเปลี่ยนไปแล้ว สงครามยุคใหม่บ่ได้ตัดสินกันที่ราคาของอาวุธ แต่ตัดสินกันที่ความเร็วในการผลิต ความไวในการหาเป้าหมาย แล้วก็จำนวนที่ส่งขึ้นไปได้แบบบ่มีวันหมดครับ
แล้วโดรนลำน้อยๆนี่มันมันทำลายอาวุธใหญ่ๆ อย่างรถถังได้จะได้เจ้า
โอ้ได้สบายๆเลยครับ โดรน เอฟ พี วี เนี่ยมันจะติดหัวรบแรงสูงขนาดเล็กเข้าไป
เจ้า
แล้วก็อาศัยความเร็วกับความแม่นยำพุ่งเข้าไปชนจุดอ่อนของรถถังเลย อย่างเช่นพวกเกราะส่วนบน หรือช่องระบายอากาศ มีคลิปออกมาเยอะแยะเลยครับ ที่เห็นว่าโดรนราคาหลักหมื่นเนี่ยทำลายรถถังแบรดลีย์หรือปืนใหญ่ของตะวันตกกลายเป็นเศษเหล็กได้ในไม่กี่วินาที
โห น่ากลัวขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้ยุทธศาสตร์ของสองฝ่ายต่างกันไป
ต่างกันจะใดเจ้า
ฝั่งยูเครนเนี่ยปั้นจะได้เปรียบเรื่องนวัตกรรม ความแม่นยำ การดัดแปลงอะไรใหม่ๆ
อืม
ส่วนรัสเซียจะได้เปรียบเรื่องเออจำนวนที่มันมหาศาล การผลิตที่ต่อเนื่องจากโรงงานใหญ่ ๆ ของเขาครับ
ก็เลยเหมือนที่เปิ้ลอุปมาอุปไมยว่าเหมือนการต่อสู้ของฝูงผึ้งสองรัง ที่บ่มีไผยอมไผเลย
ใช่เลยครับ ใครผลิตช้ากว่าก็แพ้ไป
ซึ่งก็นำเฮามาสู่ประเด็นที่สองเลยเจ้าคือเรื่องของการล่าปืนใหญ่ มีคำพูดที่น่าคิดมากเลยเจ้า ว่าปืนใหญ่ที่ส่งเสียงก่อน มักเป็นปืนที่ถูกทำลายก่อน มันเป็นจะอั้นแต้ๆกับเจ้า
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ สะท้อนภาพได้ดีที่สุดเลยคือ ทันทีที่ปืนใหญ่ยิงออกไปเนี่ยนะครับ เสียงและก็ที่สำคัญคือสัญญาณความฮ้อนจากลำกล้องปืน
อ๋อ เจ้า ความร้อน
ครับ มันบ่ใช่แค่การโจมตีศัตรู แต่มันเหมือนการประกาศพิกัดของตัวเอง ให้ศัตรูฮู้ทันทีเลย
เหมือนจุดพลุบอกตำแหน่งเลยว่าฉันอยู่นี่นะ
ถูกต้องครับ ในยุคที่บนฟ้ามีแต่โดรน การทำแบบนั้นก็เหมือนบอกให้เขามาทำลายเรา ซึ่งกลไกการล่ามันเร็วมากครับ เริ่มจาก หนึ่ง คือการค้นหา
จะ
รัสเซียจะใช้โดรนออลาน สิบ ที่มีกล้องจับความร้อน มองเห็นลำกล้องปืนใหญ่ได้ แม้จะซ่อนอยู่ในป่า
อืม
ส่วนยูเครนก็ฉลาดครับ เปิ้นจะใช้โดรนติดตามพวกรถขนกระสุนแทน
อ๋อ ตามรถขนกระสุนไป
ใช่ครับ เพราะสุดท้ายรถพวกนี้ก็ต้องวิ่งไปที่ตำแหน่งปืนใหญ่อยู่แล้ว
แล้วพอเจอแล้วจะใดต่อเจ้า
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือการระบุตำแหน่ง ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์จะคำนวณพิกัดออกมาเอ่อในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีครับ
สามสิบ วินาที แทบจะย้ายหนีบ่ทันเลยนะเจ้า
ใช่ครับ แทบจะบ่ทันเลย แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการโจมตี ข้อมูลพิกัดจะถูกส่งไปให้หน่วยโดรนสังหาร หรือไม่ก็ส่งให้ปืนใหญ่ฝ่ายตัวเองยิงสวนกลับมาทันที
โอ้โห
มีรายงานว่าปืนใหญ่บางกระบอก ยิงไปได้แค่ สอง นัด ก็โดนทำลายแล้วครับ
น่ากลัวขนาดนั้นเลย
ครับ
นอกเหนือจากโดรนที่เราเห็นบนฟ้าแล้วเนี่ย ยังมีสงครามอีกรูปแบบที่น่ากลัวบ่แพ้กันเลย คือสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการรบกวนสัญญาณ มันร้ายแรงขนาดไหนเจ้า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันคือพื้นฐานของทุกอย่างเลย มีนายทหารยูเครนคนหนึ่งเขาบอกว่า ใครคุมสัญญาณได้ คนนั้นคุมสมรภูมิทั้งหมด
คุมสัญญาณ
ครับ เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าปืนใหญ่ก็คือความเงียบที่เกิดจากการที่สัญญาณเราโดนตัดขาดไปหมด
แล้วรัสเซียเป็นทำจะได้เจ้า
เปิ้นสร้างสิ่งที่เรียกว่าม่านสัญญาณขึ้นมาครับ เป็นเหมือนโดมล่องหนหลาย ๆ ชั้น ครอบคลุมพื้นที่รบไว้
ม่านสัญญาณ
ครับ มันจะคอยปล่อยคลื่นรบกวนออกมา เพื่อบิดเบือนคลื่นวิทยุ คลื่นควบคุมโดรน แล้วก็คลื่นนำวิถีของยูเครนทั้งหมด
แล้วผลมันเป็นจะได้พ่องเจ้า
ผลก็คือโดรนของยูเครนที่บินเข้าไปในเขตนี้ ภาพจะขาดขาดหายหายๆแล้วก็ร่วงลงมาเหมือนแบตหมดเลยครับ
ฮะ ร่วงเฉยๆเลยกะ
ใช่ครับ มีสถิติว่าโดรนยูเครนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์จะเสียการควบคุมทันทีที่เข้าไปในเขตนี้
โห เกือบครึ่งเลยนะเจ้า
ครับ มันเลยทำให้ยูเครนต้องหันไปใช้วิธีแบบโบราณ คือส่งทหารเดินเท้าเข้าไปใกล้ๆแนวรบ เพื่อไปปล่อยโดรนในระยะสั้น
ซึ่งก็เสี่ยงขึ้นไปไหม
ๆ เสี่ยงขึ้นมหาศาลเลยครับ พื้นที่ตรงนี้เลยถูกเรียกว่า จุดมืดสัญญาณ หรือหลุมดำที่อาวุธไฮเทคของตะวันตกเข้าไปไม่ถึง
พอโดรนใช้ยากขึ้น รัสเซียก็เลยปรับกลยุทธ์มาใช้ของที่ดูธรรมดาอย่างมอเตอร์ไซค์กับรถ เอ ที วี ในการบุก มันได้ผลจะไรเจ้า
อันนี้เป็นตัวอย่างของการปรับตัวที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ
คือยุทธวิธีนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่มีหมอกหนาๆ
อ๋อ อาศัยหมอก
ใช่ครับ หมอกทำให้กล้องจับความร้อนของยูเครนทำงานได้บ่ดี แล้วก็เป็นช่วงที่โดรนถูกรบกวนสัญญาณพอดี
เข้าใจแล้วเจ้า
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูง ก็จะพุ่งฝ่าหมอกเข้าไปประชิดแนวข้าศึกในระยะไม่ถึงร้อยเมตร แล้วก็ทิ้งรถกระโดดลงสนามเพลาะทันที
โห เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ มันเป็นการกัดกินทีละจุดไปเรื่อยๆ ทำให้ยูเครนต้องตื่นตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนอ่อนล้าไปเอง
แล้วรถถังดีๆ จากตะวันตกอย่างเลปอร์ดหรือแบรดลีย์ทำไมถึงเจอปัญหาหนักในสนามรบยูเครนเจ้า
ครับ ปัญหาหลักเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีเลย
อ้าว แล้วมันเรื่องอะหยังเจ้า
มันคือโคลนของยูเครนครับ
โคลน
ใช่ครับ ดินที่นั่นพอมันโดนฝนหรือหิมะละลาย มันจะกลายเป็นโคลนที่เหนียวแล้วก็ลึกมาก ทำให้รถถังหนักๆของตะวันตกติดหล่มไปไหนบ่ได้เลย
พอรถถังหยุดนิ่ง ก็เหมือนเป็นเป้าขนาดใหญ่เลยสิเจ้า
ถูกต้องครับ ก็กลายเป็นเป้านิ่งให้โดรนราคาถูกของรัสเซียเลือกโจมตีได้ตามใจชอบเลย
เหมือนที่เปิ้ลสรุปไว้ว่า ของแพงที่ขยับบ่ได้ย่อมแพ้ของถูกที่บินได้
ใช่เลยครับ ชัดเจนที่สุด
พอเราฟังมาทั้งหมด ดูเหมือนว่ารัสเซียกำลังใช้ยุทธศาสตร์ระยะยาวที่น่ากลัวมาก คือบ่ก้องทะลวงแนวหน้า แต่ให้ทำให้ศัตรูบ่มีแรงจะสู้ มันทำจะใดเจ้า
ครับ นี่คือยุทธศาสตร์การตีลึกที่เป้าหมายบ่ใช่ทหาร แต่คือเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงกองทัพยูเครนทั้งหมด
เส้นเลือดใหญ่
ก็คือพวกโรงไฟฟ้า สถานีรถไฟ คลังซ่อมบำรุง และก็เส้นทางลำเลียงต่างๆ ครับ
ผลกระทบมันคงเป็นลูกโซ่เลยนะเจ้า
ใช่ครับ เป็นลูกโซ่ที่น่ากลัวมาก พอโรงไฟฟ้าโดนโจมตี ไฟก็ดับ
ไฟดับก็ชาร์จโดรนบ่ได้
ถูกต้องครับ โรงซ่อมก็บ่มีไฟ ซ่อมรถถังบ่ได้
อืม
แล้วพอเส้นทางถูกตัดก็ส่งกระสุนกับเสบียงไปแนวหน้าได้ช้าลง
ทุกอย่างมันต่อเนื่องกันไปหมด
ครับ เป้าหมายสูงสุดของเปิ้ลเลยบ่ใช่การเอาชนะในวันเดียว แต่เป็นการบั่นทอนกำลังของยูเครนไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ทำให้หมดแรงจะสู้ต่อไปในระยะยาว
วันนี้เราได้เห็นภาพรวมเลยนะเจ้าว่า สงครามยูเครนในยุคนี้มันซับซ้อนขนาดไหนว่าใช่แค่เรื่องกำลังทหาร แต่เป็นการสู้กันด้วยโดรน สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ความเร็วจำนวน ไปจนถึงการทำลายระบบหลังบ้านเลย
ครับผม และถ้าจะให้ทิ้งท้ายข้อคิดที่น่าสนใจที่สุดจากเรื่องทั้งหมดนี้ ผมคิดว่าในสงครามยุคใหม่นี้ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดอาจจะบ่ใช่ลูกระเบิดที่เสียงดังที่สุด
เจ้า
แต่อาจจะเป็นความเงียบที่ทำให้เทคโนโลยีของศัตรูมืดบอดและเป็นอัมพาตชัยชนะในอนาคตอาจจะบ่ได้มาจากเสียงระเบิด แต่อาจจะมาจากความสามารถในการปิดสัญญาณของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นได้ครับ
ขอบคุณสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมาก ๆ เลยเจ้า
ยินดีครับ
และขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องข่าวร้อนในประเทศของเฮาไว้ แล้วถ้ามีคำถามหรืออยากคู่เรื่องอะอย่างเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ฝากไว้ได้เลยนะเจ้า เฮาจะนำมาตอบในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้พรและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีเจ้า